ตอนนี้เราเราถอยไว้ปะ อ่ามันเก็บแต่เราเลยอะ เอาไง
ถอยก่อน
สวย ไหนอาญา อาญาอาญาคุณเสียภาษี ตุ้ม แตก
เนี่ยดีเนี่ยดีน่าจะกันคิดได้
ตีสิบวิ เกจกเสียตีไม่เสียตีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวโอ้โหลัน เออจะกดตีเดี๋ยว ไม่ทัน อืมอืม อืม สวย
เราเรียกข้างหลัง
เราเรียกตามรัก เรียกตีระวัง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  เฮ้ยอืมไม่น่ากดเค้กเลยเราเรียกเออเจ้าเสียจังหวะไปแล้วปุ๊บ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 
จวด
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เอ๊ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่นาตยาเดินเล่นละ
เด่นเจ็กปุ่มง่ายเพื่อแบบพวกป่าได้มันมาเวทเดี๋ยว
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
เอ้ย
เย่แล้ว
กำลังไป
เราจะไปเวทป่าหน่อย
ใช่แต่เจ็ดปีอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวมาละ ได้ปะ ไม่พันดิบอ่ะเฮ้ยพันดิบไปเลยด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันยากเอา เอาพันดิบอ่ะอัตยาภาพแรงเนี่ย ไอ้สกิลอุ้ยมันเกือบตายโอ้นัตยาไม่น่าสัตว์เลยไม่น่าล็อกมาล็อกมาทำไม
Ally has been defeated.
โอ้โหแหลกอีที่เดียวอ่ะ เอาเลยถือว่าเปิดได้สวย นี่เขาเรียกรับคอรับคอ
อืม โอ้ยไม่ได้
อย่างคิดคิดดู
โอ้ยเน็ต
An ally has been defeated.
แม่มันรู้ซีนะ
เพื่ออะไร
Executed.
อ่าสวยพยายาม execute เพื่อให้ปลาคิว เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะ
Dragon has been defeated.
โอ้โหมันขึ้นบนหัวท่านอะเซฟสกิลฟรีเลยกำลังต่อยกำลังต่อยกำลังต่อยแต่ว่า
ถอยก่อนนะมา
เอ้ยโอ้โหแตก ตัวปิวเลย
An enemy has been defeated.
เอาของลงก่อนเลย
ใช่ เออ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 
โอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นนั่นแต่ก่อนเลยกัน
เฮ้ย อีกแล้วเลย
ดีอ่ะ
ได้ไหมนี่
An enemy has been defeated.
โอ้โหกดอัตติสองหลอกไม่ติด
Tower.
เน็ต โอ้โถเทเลยจริงอัตติ เอ็กซ์คิว แตกเลยเหรอ
ถอยก่อน
น้อยก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมกลางเกือบแตก
มันอัตติแหละ
แต่ต้อย
อาญาด้วย
ต้อยมาก่อนนะกูไปกูไปสั่น
โอเคโอเคโอเค โอ้ไม่ไหวนะตอนนี้เราเราถอย ไว้ป่ะ อ่ามันจิตแต่เราเลย เอาเลย
Down.
ถอยก่อน
สวย
You have defeated an enemy.
ไหนอาญา อาญาอาญาขึ้นเสียภาษี ตุ้ม แตก สวย
Double kill.
สุดยอด
อยู่หลังบ้านนี่นะเรากลับก่อน
ทำไมมาหน้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเนี่ยดันหลังได้ท่านไหมวะ
ไม่น่าท่านวะ
จะจะส่งอีกเกิดมันน่าจะยืนท่าไอ้ อีนั่นก่อนมั้ง
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่หลังมึงก็ได้หรอวะ
ไม่แตกว่ะ
จวด
กูลันนะนี่กูลันต้อยก่อนต้อยก่อนดีมานะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ชี้แล้ววะ เอ็กซ์คิว อ่ะ
Down.
นั่นเออ
อะไรมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหทุกคนเลี้ยวล็อกอ่ะเลี้ยวตีไปเลยนะ
อยู่ไหนวะ
อยู่อ่ะอ่ะ
โจมตี
อยู่ไง
ลอเรียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะนะเดี๋ยวมันเข้าก็ได้อติก็ไม่มีหลากก็ไม่มีเจ็ดสิบปีอยู่อ่ะ
ไม่ดีไม่ดีน่าจะกันคิดได้
อติสิบปี โอเคจบเสียติ ใช่จบมีสิบตัวเลยมันฉีกก่อนเลย
โอ
เฮ้ย้เฮียลืม
ย ตกอะไรวะ
ตกเราเรียวมันเราเรียวมันเลข
ไอ้มันอ๋อไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันไพ่สกิลไอ้ ไอ้อาญา
เอาจริงเหรอถูกอาญาปาดเฮีย
Ally has been defeated.
โอ้ย
มันวินวอล์กเลยอะ ได้ปะ เราเราเราเรียกรับยิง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 จะรับแบบเฮ้ยมันไม่มีตีปะเออแตก
Has been defeated.
เอาอาญาเลยตัวปัญหา อื
Double
มสวย
โหดเกิน
เอากลางได้ปะมา
รวมตัว
อีบ้านทิ้งก็ ไม่ไหวแล้ว ย่าปลายิกยักอ่ะ
มาแล้วก็มาแล้ว
เฮ้ยมันเร่งเราอ่ะ เฮ้ย โอ้โหยืน
Ally has been defeated.
ได้แค่นั้นแหละเหลือรอดเดียวอ่ะ
You have defeated an enemy.
เผื่ออย่างหน่อยคุ้ม
Your team has destroyed a tower.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Holy Dragon has been defeated.
มันกดสกิลไม่ว่าไป
กับมึงว่านะ
บุญน่ะในเคียนทำบุญเลยจ้ะ
เย่วะ
เฮ้ยเปลี่ยนทุก
ช่วยเพื่อน ไม่ถึงว่ะระวังนะ
An ally has been defeated.
เครียดอยู่หลังอ่ะ
ให้ตัวแล้ว
น่าจะล็อกไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย ระวัง ไว้ไหม ไว้นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ๋อสวย
You have defeated an enemy.
อ้าวตรงนู้นโชคลาเลย
An ally has been defeated.
โตโร่จะกันป้อมกลางได้หรือไม่ ช่วยด้วยครับคุณนาตาย่าโอ้ยคุณนาตาย่าตีงูอยู่ เราไปลงไปช่วย
จวดนะ
ใช่ก็ต้องไปช่วยเป็นตัวเอาเอาเน็ต
โอ้ย
เอา
Dark Slayer ใกล้ตายแล้ว
เอา
Dark Slayer has been defeated.
ไปกลางก็เลยวะ
กลาง กลางกลาง
เหลือแล้วเนียนก็ได้นะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เยอะแอม ปุ่มมือทำไม
ถ้ามันเสียตีคือเราไม่เจ็บ
อุ้ย โอ้ยเหี้ยเน็ตอีเวน
<laughs> มาจะเคลียร์คลิปไปเฉยไม่ต้องมาหรอกอย่างไรซับมันก็เสียติ ระวังนะเราเรียกไม่เสียทีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวโอ้โหลัน เออจะกดอันตีเดี๋ยว ไม่ผ่านเลย อืมอืม อืม สวย
เราเรียกกันนะ
เราเรียกตามรัก เรียกติระวัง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  เฮ้ยอืมไม่น่ากดเค้กเลยเราเรียกเออเจ้าเสียจังหวะไปแล้วปุ๊บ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 
Enemy has been defeated.
เฮ้ยคุณสจวตชี้ยานี้โอ้โหจับเลยชี้
ก็ได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปไปไปเข้าแบบพี่แต่ว่าเรานั่นได้
หรือว่าก็จับได้ก็ได้
ไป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  เฮ้ยจังหวะนี้มันเสียโอ้โหมันฟิก เย่เย่เย่แต่ไม่พึ่งจับได้จับได้จับได้
ลั่นดิเหี้ยมันกดอติไม่ทัน นี่ได้ครับ
แบกดิแบกดิมันเกิดแท็กมัน สองวิอ่ะจับได้ไหม
เออ
สวยวู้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 เจอพี่เข้าไปโตโร่บีบอย
เต้นเลย
วู้ถึงแม้ว่าจะมีสุดยอดออฟอยู่ในทีม
ตึงอยู่นะ <laughs> ไม่มีออกแบบเลยนะไม่เบื่อ
ใช่ภาพกูตายตอนต้นเกมเลย
<laughs> ตึงปะ อืมเนี่ยที่สองเลย
ที่หนึ่งเลยมึงเคลียร์สิ
อะไรเลย ไอ้สกอร์ก็ที่ว่าสวย